ฟอร์จูนเนอร์ขับกี่ปีถึงเปลี่ยนดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะฮะ รวมถึงการใช้งาน การดูแลรักษา และความต้องการส่วนตัวของคุณ อย่างไรก็ตามนะครับ มีคำแนะนำที่ใช้พิจารณาในเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะเปลี่ยนดังนี้ 1. อายุการใช้งาน รถที่ใช้ดีส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ใน range ประมาณ 5-10 ปีเท่านั้น แต่หากมีการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็อาจจะใช้งานได้ 10 กว่าปีขึ้นไป 2. เลขไมล์นะครับถ้าคุณใช้งานมาประมาณ 150,000 ถึง 200,000 กิโล อาจจะต้องเริ่มพิจารณาในการเปลี่ยนรถได้แล้วนะฮะ เพราะช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาทางด้านกลไกหลายๆอย่างปรากฏขึ้นมา 3. มูลค่าของรถยนต์ ถึงแม้ Fortuner นะครับจะราคาไม่ค่อยตก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็ลดลงเรื่อยๆทุกปี การขายในขณะที่รถยังมีมูลค่าอยู่นะครับก็เป็นทางเลือกที่ดี ลองสอบถาม dealer ต่างๆนะครับ หรือถ้าเกิดของไทยก็ใช้ไทยเซอร์ ลองสแกน QR code ตามนี้นะครับ ก็จะสามารถรู้ราคากลางได้ ว่ารถคุณตอนนี้เหลือมูลค่าประมาณเท่าไหร่ โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณรักษาดูแลดีอ่ะการใช้งานเกิน 10 ปีก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และพวกอะไหล่เงี้ยก็ยังมีตลอดนะครับ แม้จะเป็นรุ่นเก่าๆโฉมเก่าๆก็ยังมีให้เปลี่ยนในตลาดเสมอ แล้วคุณล่ะใช้รถมากี่ปีแล้วเตรียมจะขายแล้วหรือยัง พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะ แล้วถ้าเกิดอยากประเมินราคารถของคุณนะครับ ก็สแกน QR code ตามนี้เลย